ร่วมกันค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลาม กับสำนักจุฬาราชมนตรี ในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลาม ร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ดุลยภาพและความสมานฉันท์เพื่อความมั่นคงของประเทศและอุมมะห์ สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอพลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตะกาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขและความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับ กับการนำเสนอประเด็นความรู้ต่างๆมากมายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงชวนคิดชวนคุย เป็นการสนทนาประเด็นความรู้ร่วมสมัยนะครับ ซึ่งประเด็นที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็มีวิทยากรคนสำคัญนะครับ เช่นเดิมนั่นก็คือดรวิสุทธิ์บินลาเตะนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ พร้อมกับมีมีคุณครุศักดิ์สุขช่วย ซึ่งก็เป็นพิธีกรร่วมนะครับ มีพี่น้องชาวต่างศาสนิกนะครับ มาร่วมพูดคุยสนทนากันในวันนี้ แล้วก็ประเด็นของการพูดคุยในวันนี้นั้นก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพหุวัฒนธรรม นะครับ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เราอยู่ร่วมกันในขณะนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและก็ในขณะนี้เนี่ยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่ร่วมกันในความหลากหลายทางวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียว แต่ประเด็นที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ พหุวัฒนธรรมในรูปแบบอิสลาม ว่ามีขอบเขตมีกรอบอย่างไรบ้างสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับเราอยากจะเห็นถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสร้างความเข้าใจแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีบางกลุ่มคนที่ยังเห็นว่าเป็นวัฒนธรรมด้านเดียวนั่นก็คือการที่จะให้ต่างศาสนานะครับจะต้องปรับตัวเข้ากับมุสลิมนะครับวันนี้เรามีพี่น้องชาวต่างศาสนิกนั่นก็คือคุณครุศักดิ์สุขช่วยนะครับมาร่วมรายการในวันนี้ก็คงจะมีประเด็นที่น่าสนใจมากมายที่จะต้องมาตั้งคำถามนะครับสนทนากับดรวิสุทธิ์บินลาเทนะครับสวัสดีครับคุณครุศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับอาจารย์วิสุทธิ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับคุณครุศักดิ์ประเด็นที่ผมเปิดในช่วงหัวรายการเมื่อสักครู่
อืม ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยเรื่องของพหุวัฒนธรรมเนี่ยผมอยากให้คุณครุศักดิ์เนี่ยเป็นโจทย์ในการตั้งคำถามมากกว่าว่า
ใช่ครับ
มันมีอะไรลึกๆอยู่ในใจบ้างไหมสำหรับพี่น้องชาวต่างศาสนิกเพราะว่าคุณครุศักดิ์เองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันมานานนะครับไม่ว่าจะเป็นกับผมกับดรวิสุทธิ์และก็มีความเข้าเข้าใจ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ หลายปีมานั่งจัดรายการ
ใช่
ร่วมกับอาจารย์นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้อะไร บนพื้นที่ตรงนี้เยอะมากนะครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าสิ่งที่คุณชมิตพูดแล้วก็ท่านผู้ชมจะได้รับฟังไปพร้อมๆกันวันนี้จาก
ครับ
เอ่อ ความรู้ของอาจารย์วิสุทธ์นะครับคิดว่าน่าจะเป็นบทเรียนเรื่องพหุวัฒนธรรมภาคปฏิบัติครับ
ครับ ครับ
หลายครั้งนะครับ ถ้าติดตามรายการนะครับท่านผู้ชม ประเด็นนี้ถือเป็นประเด็นหลักครับอาจารย์ที่ที่เราหยิบยกมาพูดแล้วถือเป็นธีมหรือว่าเป็น กรอบ แนวทางหลักเลยของรายการที่เรากำลังจัดอยู่นั่นหมายถึงว่า
ครับ
โลกที่มันหลากหลายเนี่ย เราอยู่ในพื้นที่หมายถึงพื้นที่ทางกายภาพนะครับเดียวกันเนี่ย
ครับ
จะอยู่ร่วมกันยังไง
ครับ
อยู่ร่วมกันยังไงที่จะเป็นมิตรกันจะเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง
ครับ
ท่ามกลางความแตกต่างอยู่ได้
ครับ
นะครับแต่นั่นแหละสิครับมันก็ยังมีมีประเด็นปลีกย่อยครับอาจารย์ซึ่งเป็นคำถามขึ้นมาอีกอีกหลายๆฝ่ายนะครับอีกหลายๆคนในกลุ่มชนซึ่งมีความหลากหลายนี่แหละครับว่า
ครับ ครับ
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไอ้พหุวัฒนธรรมหลักการมันค่อนข้างชัดว่าเป็นยังไงนะครับแต่ประเด็นที่ว่าจะทำยังไงไปให้ถึงปลายทางไอ้เนี้ยนะครับที่ที่เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาบ่อยครั้งทีเดียวโดยเฉพาะในในมุมมองของทางฝั่งที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับอาจารย์ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่าหลายคนตั้งคำถามขึ้นว่าทำไมเนี่ยหลายกรณีเนี่ยจำเป็นให้คน
ครับ ครับ
ที่เป็นศาสนาอื่นต้องปรับตัวเข้าหาพี่น้องมุสลิมหมดเลยเหรอ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นการทานอาหาร
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ระบบคิดหรือว่าหลักของศาสนาอื่นๆอาจจะไม่ได้กำหนดกรอบหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้
ครับ
ในใช่ใช่ไหมครับไม่ได้ฮารอมอย่างนี้แต่ศาสนามุสลิมก็มีกรอบ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเช่นว่าถ้ามีสุราอยู่บนโต๊ะ
ครับ
อันนี้ก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับหรือรวมวงไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมายความว่า
รวบวงไม่ได้ ครับ ครับ
หมายความว่าถ้าต้องร่วมในงานเลี้ยงเดียวกันใช่ไหมครับเอ่อพี่น้องศาสนิกอื่นก็ต้องปรับตัวตามนี้หรือเช่นที่คุณชวิตพูดถึงว่าเอ่อมัสยิด
ครับ
ใช่ไหมครับมีงานบุญคนพุทธ ไปทำบุญได้โดยไม่มีไม่ผิดข้อห้าม
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับทำบุญร่วมกับมัสยิดเพื่อซ่อมสร้างมัสยิดได้
เอ่อไปร่วม ครับร่วมสร้างมัสยิดได้ครับ
ใช่ครับเป็นศาสนสถานของพี่น้องมุสลิม
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นวัดล่ะ
ครับ
วัดกำลังจะสร้างศาลาการประเรียนหรือโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เออพี่น้องมุสลิม ไป ร่วมทำบุญเพื่อสร้างโบสถ์ได้หรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับทำไมมันมีจึงมีข้อแตกต่างครับอาจารย์อันนี้คงต้อง
ครับ ใช่ครับ
ฝากอาจารย์ครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์มองยัง
ครับ ครับผม
ครับ
ไงบ้าง
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เอ่อเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าทั้งคุณชาญวิทย์และคุณครุศักดิ์เนี่ยได้พูดถึงเรื่องพหุหรือความแตกต่างความหลากหลาย
ครับ
ใช่ไหมครับก็แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยยอมรับว่าต้องมีความต่าง
ครับ
นะมันต้องมีความแตกต่างและมันเป็นธรรมชาติ ในโลกใบนี้ ที่เราอาศัยอยู่ได้เพราะมีความต่างนะ นะครับไม่มีความต่างเนี่ยอันนี้เราทรงสร้างให้เป็นเช่นนั้น
ครับ ครับ
อืมทุกคนต้องต่าง
ต้องมีต้องมีความต่างจึงจะดำรงอยู่ อย่างเช่นเผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องอาศัยความต่างระหว่างเพศ
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าสร้างมาผู้ชายหมด
อ่ามันก็สืบพันธุ์ไม่ได้
<laughs> มันก็ผิดธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับเป็นธรรมชาติ
มันก็เสียสมดุลอืม
อ่า ขนาดว่ามีผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ถ้าสัดส่วนหนึ่งก็ก็เสียเสียสมดุลผู้หญิงมากเกินไปก็เสียสมดุลเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับมันต้องต้องอาศัยความสมดุล
ครับ
แล้ว อาหารการกินต้องมีความต่างนะ เราจึงจะ เราจึงจะสามารถตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ได้
ครับ
ไม่ได้มีแค่ข้าวนะแต่จะมีข้าวโน่นข้าวนี่ใช่ไหมครับข้าวไม่ได้มีพันเดียวอีกต่างหาก
อืมอืม
ครับ
มนุษย์ก็กินโน่นกินนี่สารพัดผลไม้ก็หลายหลากมากมี ใช่ไหมครับผักหญ้าก็เต็มก็เต็มไปด้วยความหลากหลายเราจึงอยู่ได้นะ
ครับ อืม
ในป่าเนี่ยถ้ามันมีแต่ต้นไม้ต้นเดียวประเภทเดียวนะ
ครับ อย่างพาราเหมือนกันหมดเลย
มันก็คงจะมันก็รักษาระบบนิเวศ
ทั้งลูกเขา มันก็ไม่ใช่ป่า
มันจะไม่ใช่ป่า
ไม่ใช่ป่าธรรมชาติ
มันรักษาระบบนิเวศไม่ได้ระบบนิเวศต้องอาศัยความหลากหลาย
ครับ
ที่จะมนุษย์ต้องใช้ ความแตกต่าง นะครับ ไปดูในป่าสิถ้าระหว่างต้นเงาะกับต้นทุเรียนอยู่ใกล้กันเนี่ยสมมติ
อืมอืม
ครับ
มันมีไหมที่เงาะเงาะส่วนหนึ่ง มีทุเรียนอยู่มีทุเรียนไปผสมสักสักเสี้ยวหนึ่ง
ครับ
อืม
กลายเป็นเงาะผสมทุเรียนอยู่ในต้นเดียวกันมีไหม
เอ่อ มีหนามด้วย
อืม
อ่า
ใช่ไหมงอกมีหนาม
หรือหรือทุเรียนส่วนที่ปลายของมันก็มีสีแดงๆคล้ายผลเงาะเนี่ยมีไหม
ผสมยางพารา อืมอืม
เงาะก็คือเงาะ
ไม่ได้อยู่ใกล้กันติดกันอืม
ทุเรียนก็คือทุเรียน ถูกต้องมันเป็นความ
ครับ
มหัศจรรย์ที่เราพระพุทธเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมา
อืมอืม
ต้นไม้เนี่ย ก็มาจาก ที่ดินดินเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมหากินอยู่ที่เดียวกันแต่ออกดอกออกผล
ครับ
ต่างทั้งรูปร่างและรสชาติของมันใช่ครับใครทำให้เป็นเช่นนั้นก็เราส่วนพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับที่ทำให้เป็นเช่นนั้นงั้น
ครับ
ในท่ามกลางความแตกต่างจึงทุกคนยังต้องมีอัตลักษณ์ของตัวเองอะเงาะต้องมีอัตลักษณ์ของความเป็นเงาะมันจึงเป็นเงาะ
ครับ
ครับ
ทุเรียนก็คือทุเรียน
อืม
จะอยู่ชิดติดกันยังไงมันก็คือรสชาติของทุเรียนไม่ไม่มีความเป็นเงาะ
ครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
เงาะก็คือเงาะมันจะเป็นทุเรียนไปไม่ได้อะสตอก็คือสตอ
ครับ
ก็ต้องมีกลิ่นของมันที่เป็นอัตลักษณ์
อืม
จะไปไม่จะมีกลิ่นแค่ที่เรียกว่าไม่พึงปรารถนาทั้งสตอทั้งลูกเนียงนะ
อืม
แต่มันก็ลูกเนียงก็คือลูกเนียงมันอัตลักษณ์ของมัน
ครับ
สตอก็คือสตอนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
นั่นคือธรรมชาติและอิสลามก็เป็นธรรมชาติเช่นนี้
ครับ
อืมครับผม
อืมอืม
นะครับ <coughs> เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีความต่างและความต่างนี้ ความต่างทางศาสนาเนี่ย มันไม่เหมือนความต่างทางวัฒนธรรมที่ผิวเผิน
ครับ
ครับ
แต่ความต่างทางศาสนาเป็นความต่างที่มาจากรากเหง้า
จากจิตวิญญาณ
อุดมการณ์ความคิดการมองโลกและมองชีวิตที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อืม ครับ
นะ
ครับ
เป็นเช่นนั้น
ครับ
นะครับถ้าเป็นแค่ต่างว่า ลาวกับไทย
อืมฮึ
ก็
พูดภาษาต่างกัน
แค่ภาษาต่างกันหรือต่างกันแค่เพียงวัฒนธรรมที่ผิวเผินนะแต่ศาสนาเหมือนกันมันจะมีวัฒนธรรมที่ต่างที่ที่ที่คล้ายกันมากแทบจะเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
นะครับพม่าพูดภาษาต่างกัน แต่เพราะว่าเป็นพุทธเหมือนกันก็มีสงกรานต์ก็เหมือนกันนะ ใช่ไหมครับไทยกับพม่าเนี่ย
ครับ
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 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นความต่างทางศาสนาเนี่ย มันจะเป็นความต่างที่ที่เรียกว่ามาจากส่วนลึกมาจากก้นบึ้งเลย
ครับ
อืมอืม
ซึ่งจะส่งผลให้การใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะต่างออกไป
ด้านอื่นๆ อืม
อืมครับ
จะเหลือเหลือเพียงที่เป็นรวมกันไว้ก็คือเรียกว่าความเป็นมนุษยชาติ
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับที่อาจจะมีคิดเหมือนกัน
อ๋อครับ
อืมอืม
นะความเป็นมนุษยชาติก็คือ
ยังหิวยังอิ่มยังอะไรสุขทุกข์เหมือนกัน
เอ่อก็คือความซื่อสัตย์นี่เราทุกคนต่างต้องการเหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นคนศาสนาไหนเราต้องการคบคนที่มีความซื่อสัตย์ไม่ต้องการการคดโกง
ความจริงใจ
ถูกต้อง
อืมเราก็ต้องการเหมือนกันอืม
ใช่ไหมครับ อ่า ความซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมครับความสะอาด
ครับ
ต่างๆเนี่ย
ระเบียบวินัย
นี่แบบนี้นี่มันเป็นเรื่อง
ครับตรงต่อ
เรื่อง
ที่เป็น
เวลา
ที่เรียกว่ามันเป็นความ
สากลอืม
มันเป็นสิ่งสากลของมนุษยชาติที่พระพุทธเจ้าสร้างไว้เช่นนั้น
ครับ
อืมอืม
แต่เราต้องการโดยฟิตเราะห์สามัญสำนึกต้องการเช่นนั้น
อืมอืมโดยพื้นฐานอันนี้เป็นความจำเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานอืมทุกคนเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ แต่ว่า อพอประเด็นของเรื่องของความมองโลกการมองชีวิตอันนี้ต้องอาศัยอุดมการณ์พื้นฐานของความของของแต่ละคน
ครับ
ครับซึ่งผ่านการปลูกฝัง
ถูกต้อง
อือฮึ
เอ่อ ในในในเรื่องของการมองโลกมองชีวิตพื้นฐานในอิสลามจะมีหลักคำสอนที่ชัดเจน
ครับ
ครับ
ก็คือโลกและทุกสรรพสิ่งถูกสร้างโดยพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
พระผู้เป็นเจ้ามีเพียงหนึ่งที่เราเรียกว่าเอกภาพของแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า
อือฮึอือฮึ
ไม่มีชีริกคือไม่มีภาคีกับพระองค์ และถือว่าการไป ตั้งให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีอำนาจขึ้นมา ใช่ไหมครับ
ครับ
เทียบเคียงพระผู้เป็นเจ้าในการที่จะดลบันดาลความสุขความทุกข์ความสมหวังความผิดหวังได้
ไม่ได้ อืม
บันดาลให้ใครสำเร็จบันดาลให้ใครล้มเหลวได้
อืม อืม
นะครับมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจอะไรขึ้นมาเนี่ยในอิสลามถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่สุด
ครับ
เป็นการตั้งภาคีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งมีอยู่เพียงหนึ่ง
อีกอัลลอฮ์อืม
ไม่มีอำนาจใดที่จะมาเทียบเคียงกับพระองค์พระองค์เพียงพระองค์เพียงผู้เดียวที่สร้างโลกสร้างชีวิตให้ชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นและให้ชีวิตหนึ่งดับลง
อืม อืม
ให้
ครับ
ทุกสิ่งสรรพสิ่งเกิดขึ้นและดำรงอยู่และดับไป
อืมอืมอืม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น พระเป็นอำนาจแห่งพระองค์เท่านั้น
ครับ
อาลาลาฮุลคอนกวัลอัมรุ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่าจงพึงรู้เถิดว่าพระพระพระผู้เป็นเจ้านั้น ทรงมีอำนาจทรงเดชทรงบริหารจัดการทรงสร้างทรงรังสรรค์ขึ้น
ครับ
แล้วก็ทรงบริหารจัดการให้เป็นไปตามพระประสงค์ที่
อืมอืม
ที่ทรงสร้าง
ครับ
นะครับดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ ไปเชื่อถือสิ่งอื่น หรือยึดถือสิ่งอื่นร่วมกับว่าเป็นพระเจ้าร่วมกับอัลลอฮ์
มีอำนาจ
มีอำนาจที่เหมือนเหมือนกับอัลลอฮ์
ขึ้นมา เหมือนจะมาท้าทาย
ไปกราบไปไหว้สิ่งนั้น
อืมไม่ได้
เสมือนหนึ่งว่ามีอำนาจเหมือนกับอัลลอฮ์เนี่ย
ครับ
ในอิสลามถือว่านั่นเป็นความผิดอันมหันต์ เป็นความผิดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงอภัยให้
อืม
ความผิดอย่างอื่นทั้งหมดที่คนเราอาจจะทำขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้รับการอภัย
ครับ
จากองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น
อืม
ครับ
ยกเว้น บาปอันเกิดจากการที่คุณไปตั้งภาคีร่วมกับพระองค์
อืมอืม
นะนี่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 เป็น
นี่หลักสำคัญมาก
หลักพื้นฐานหลักของอิสลามเลย
อ๋อครับ
อืม
นะครับ ในขณะที่ <coughs> เรื่อง เรื่องอะไรครับเรื่อง ฮุกกลมอาการต่างๆที่เราเขียนว่าอ้าวเรื่องฮาลาลฮารอม
ครับ
อืมอืมฮาลาลอารมณ์ห้าม
ใช่ไหมครับ ฮาลาลฮารอม
อะไรห้ามอะไรอนุญาต
อะไรอนุญาตต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็เกิดจากความเชื่อตรงนี้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงนี้
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ในอิสลามเพราะเราถือว่ามันเป็นศาสนาแห่งธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
นะเพราะทุกอย่างต้องเกิดจากหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆก็มา เอ่อเป็นสองสามสี่ห้ามันต้องเริ่มจากหนึ่ง
อืมฮึ
ใช่ไหมครับนั่นคือความเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย ก็จะมีในเมื่อพระองค์ทรงสร้างโลก อะไรเราคนกวนอัมรู
ครับ
แล้วก็ให้โลกนี้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เขาหมายความว่าศาสนานี้จะต้องมี ทั้งหลักที่ยึดอย่างอย่างอย่างมั่นคงคือความเป็นหนึ่งเอกภาพของพระพุทธเจ้านี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ครับ
เป็นหนึ่ง
ครับ
จะโลกจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็แล้วแต่ มันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วหลักแบบนี้ อุปกรณ์ต่างๆหลักฮาลาลฮารอมต่างๆที่ถูกกำหนดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แหละ
อืมสิ่งนี้คือเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เรียกว่า มันมันมันสะท้อนถึงเพราะว่าหลักเหล่านี้มันจะเป็นหลักที่ถูกบัญญัติขึ้นเพื่อรักษาคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์
อืม อืม
เราถือว่ามนุษย์จะพัฒนาไปยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงแต่คุณค่าความเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
อันนี้คือตายตัว
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นวันนี้อนาคตก็ต้องใช้หลักการนี้
ไม่ว่าจะเป็นเมื่อร้อยปีเมื่อจะเป็นร้อยปีหรือปีนี้หรือผ่านจะไปอีกพันปีข้างหน้าก็ตาม
ที่แล้ว อืม หลักก็ต้องคงอยู่อย่างนี้
คุณค่าความเป็นมนุษย์จะต้องไม่เปลี่ยน
อืม
ในเมื่อเราถูกสร้างจากพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้ามีเพียงหนึ่งไอ้หนึ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ
อืม
เพราะจะกี่ร้อยปีจนถึงวันสิ้นโลกพระพุทธเจ้าก็มีเพียงหนึ่งเท่านั้น
อืมอืมนี่คือ
จะไปไปบอกว่าเอ้ยนี่มันยุคสมัยดิจิตอลแล้วพระเจ้าต้องมีสองแล้ว
ครับ
อืม
พระเจ้าดิจิตอลอีกองค์หนึ่งมันไม่ได้นะใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะคงหนึ่งพระพุทธเจ้า
อืมอืม
นะครับหลักแบบนี้ หลักที่จะรักษาคุณค่าความเป็นมนุษย์ หลักที่จะจะทำรงไว้ซึ่ง ความเชื่ออุดมการณ์เพราะอุดมการณ์ทุกอุดมการณ์คุณสุศักดิ์เชื่อไหม
ครับ
มันต้องมี action ของมัน
ครับ
คือต้องมีภาคปฏิบัติการที่จะรักษาอุดมการณ์นั้นเอาไว้ให้ได้
ถูกต้องครับ
ครับ
อืมฮึ
ถ้าสมมติว่าคุณบอกคุณมีอุดมการณ์
อืม
แต่คุณไม่มี action อะไรเลยที่จะปกป้องอุดมการณ์ของคุณนะ
มันก็เป็นความคิดลอย
ไม่มีวันไม่วันหนึ่งอุดมการณ์เหล่านี้ก็จะต้องจางหายไปท่ามกลางการเสียดสี
ๆมันก็ไม่มีพลัง
ครับ
การเสียดทานการอยู่ร่วมกันกับวัฒนธรรมอื่นๆที่เข้ามา
อืมถูกท้าทาย สักเดี๋ยวมันก็เสื่อมสลายไป
แล้วคุณก็จะต้องถูกกลืนไป
อ่า
ถูกครับ
จนกระทั่งมันหายไปในที่สุด
ไม่มีจุดยืนเหมือนกับไม่ไม่ไม่มีจุดยืน
ใช่ครับ
หายไปที่สุด
มันก็เพียงความฝันลอยๆในอากาศใช่ไหมครับแค่
ครับ
ถูกต้อง
ความคิดแค่นั้นเองเพราะมันไม่ได้รับการแปลงไปสู่ภาคปฏิบัติอืม
ถูกต้อง ในภาคปฏิบัติดังนั้น
ครับ
ให้เห็นจริงที่เป็นรูปธรรม
ถูกต้องงั้นผมผมผมเห็นว่าในโลกนี้มีมากมายนะ ที่อุดมการณ์หรือแม้กระทั่งศาสนาบางศาสนาที่ถูกกลืนไปในกระแสของวัตถุนิยม
ครับ อ๋อครับ
ครับอืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ครับ
เพราะเขาไม่มีภาคปฏิบัติการที่จะปกป้องอุดมการณ์นั้นเอาไว้ให้ได้
ครับ
อืมอืม
นะไม่มี action
ครับ
ครับ
มีแต่อะไรที่อยู่ข้างในนะใช่ไหมครับซึ่งเป็นเป็นนามธรรม
ครับผม ครับ
ครับ
แต่รูปธรรมที่จะต้อง
อืม
ปกป้องคุ้มครองสิ่งที่เป็นนามธรรมเนี่ยไม่มีแต่อิสลามเนี่ย ต่างออกไปเพราะมีระบบสิ่งที่เรียกว่า action เนี่ยเพื่อมาปกป้องอัตลักษณ์ปกป้อง อุดมการณ์นี้เนี่ยชัดเจนนะ
ครับ
การให้ละหมาด
ครับ
การให้ถือศีลอด
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
การไปทำฮัจญ์ทั้งหมดคือสิ่งที่ถูก บัญญัติขึ้นเพื่อตอกย้ำและผลิตซ้ำอุดมการณ์เหล่านี้
ครับ ครับอืม
อุดมการณ์เหล่านี้นะ
อืมอืม
อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ละหมาดซึ่งต้องทำทุกวันเนี่ยเป็นเป็น action ซึ่งซึ่งผลิตซ้ำคุณค่าแห่งเตาฮีดหรือการกราบไหว้พระผู้เป็นเจ้าเพียงหนึ่งเนี่ยอย่างอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับผม
เอ่อ ทีนี้ เอ่อ เราเราจะพบว่า เอ่อ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงล่ะ
ครับ
ต้องมีสิครับใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่จะรักษาอุดมการณ์เอาไว้
ครับ ครับที่เปลี่ยน
อืม
นะ
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้อันนี้เปลี่ยนไม่ได้ครับ
ที่ ทำให้เราเพราะมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อันนี้หลักการต้องคงที่อืมอืม
ซึ่งซึ่งซึ่งจึงจะตอบคำถามว่าทำไม เราจึงต้อง เอ่อต้องต้องสมมุติว่า อ่ะไปร่วมอะไรในพิธีทางศาสนาอื่นไม่ได้
ครับ
ครับ
พิธีทางศาสนาอื่นเนี่ย
ครับ
อืมอืม
เอาสมมติ พี่น้องพุทธทำไมถ้าจะแต่งงานกันคนสองคนต้องจะแต่งงานกันเนี่ยทำไมต้องเป็นมุสลิม
ครับ
อืม
อันนี้ไม่บังคับนะ ไม่บังคับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย
อืม
ถ้าคุณเห็นว่า ศาสนานี้มันเห็นแก่ตัวนะ
ครับ
ไม่ดีไม่ถูกต้องมันขัดแย้งกับอุดมการณ์ของคุณ คุณก็ไม่ต้องมา
ครับ
ได้เหรอครับอาจารย์
ใช่
คือข้อนี้คือไม่ใช่กรณีที่จำเป็น
ไม่เราไปบังคับไม่ได้
ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเป็นใช่ไหมครับหมายถึงว่าผมผมแต่งงานกับสาวมุสลิมสมมติอย่างนี้
ไปบังคับไม่ได้ อ่า
นะครับ
เออ
อืม
ครับ
แล้วผมจะชวนสาวมุสลิมมาเข้าศาสนาอื่น
อืม
สมมติผมจะเป็นพุทธเป็นอิสลามเป็นคริสต์ก็ตามได้ไหมครับอาจารย์
อ่า คุณสามารถรักษาอุดมการณ์ของความเป็นพุทธของคุณเอาไว้ได้
อืม
และถ้าสาวมุสลิมผู้นี้ เกิดใจอ่อน
ขอ
ครับ
อืม
ไม่ไม่เป็นไรบูชารักนี้มากกว่าที่จะบูชาพระผู้เป็นเจ้า
ศาสนาครับ
เธอก็เปลี่ยน
อืม
เธอก็เปลี่ยนไปเป็นพุทธได้
อืมหรือในอีกกรณีครับอาจารย์แต่งงานเสร็จผมก็เป็นพุทธของผมแฟนผมก็เป็นมุสลิมเหมือนเดิมอย่างนี้ได้ไหมฮะ
อันนี้เราไม่สามารถยอมรับมุสลิมของภรรยาคุณได้ เพราะอะไรครับ
อืมอ๋อรับไม่ได้อันนี้ไงครับ
รับไม่ได้
ครับ
อาจารย์ไอ้นี่ก็ไม่ได้
รับไม่ได้
ครับ
อืม
เพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่าครอบครัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะเราถือเป็นสถาบันที่ควรจะมีเอกภาพ
ครับ
อืม
ครอบครัวไม่ใช่สถาบันที่ต้องจะต้องเป็นพหุวัฒนธรรมนะเป็นพหุวัฒนธรรมได้แต่เป็นวัฒนธรรมที่จะต้องอยู่เปลือกนอกไม่ใช่พหุวัฒนธรรมที่มาจากก้นบึ้งแห่งความเชื่อภายใน
อืม เราสร้างผู้วัฒนธรรมในครอบครัวไม่ได้เหรอครับอาจารย์
อ๋อครับ
ได้สมมุติว่าคนฝรั่ง
สามีเป็นพุทธภรรยาเป็นมุสลิม
อันนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นพหุวัฒนธรรมที่มาจากก้นบึ้งหัวใจไงฮะ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงพหุวัฒนธรรมมันมีอยู่ก็คืออย่างเช่น
อืม
สาวมุสลิมเอเชียแต่งงานกับหนุ่มมุสลิมฝรั่งมันก็เป็นวัฒนพหุวัฒนธรรมได้
ครับ
อืม
ก็เอาวัฒนธรรมฝรั่งเอาวัฒนธรรมเอเชียมาผสมกัน
อืมอืม
ครับ
ก็เป็นได้แต่ อย่างหนึ่งที่ไม่อนุญาตก็คือพหุวัฒนธรรมที่มาจากก้นบึ้งมาจากความเชื่อที่ต่างกัน
อืม อ๋อ
อันเนื่องจากว่าอะไรครับ
อันนี้คือไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเป็นอย่างนั้น สถาบันครอบครัวก็จะมีความไม่มีทิศทางของตัวเอง สมมติว่ามีลูกขึ้นมา
ครับ
แม่อยากให้เป็นมุสลิม
ครับ
อืม
พ่ออยากให้พาไปเป็นพุทธ
อืม
ตกลงว่าคุณจะสร้างสังคมแบบไหน มันขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของอิสลามที่บอกว่า
อ๋อ
สถาบันครอบครัวต้องสร้างคนเพื่ออะไรครับที่จะ ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ครับ
ของเรามีอย่างนั้นนะก็คือสถาบันครอบครัวมีหน้าที่ต้องสร้างคน
อืม
คนแบบไหนล่ะก็คือคนที่จะต้องภักดีต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่สร้างคนแบบที่ไม่มีจุดยืนเป็นคนที่หลักลอยพุทธก็ได้
อืม อืม
มุสลิมก็ได้ เป็นคริสต์ก็ได้อีก
อืมอย่างนี้หลักลอยอืม
คือ เป็นแบบว่าศุกร์ไหนพี่ไทยก็มาวันไหนๆพี่ไทยก็มาไม่เอานะแบบนี้
อืม ครับ
ในอิสลามรับไม่ได้ครับแบบนี้
อืมอืมนี่รับไม่ได้
ก็คือคุณเป็นคุณเป็นใครก็คือเป็นไปไปสักอย่างหนึ่ง
อืมมีจุดยืนชัดเจนยืนยันอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามุสลิมคนนี้ เลือกที่จะบูชารักแท้ที่เขาคิดถ้าถ้าคิดว่าเป็นรักแท้ใช่ไหม
อ่าครับ ครับ
คุณก็สละศาสนาของคุณไป
อืม
แล้วก็ไปสร้างครอบครัวที่จะสร้างผลิตคนแบบไหนแหละถ้าคุณคิดว่าเพราะวัฒนธรรมคือต้องคนจะต้องเข้าได้ทุกสถานการณ์เป็นจิ้งจกเปลี่ยนสี
ครับ
อืม
ก็ไปคุณก็ไปสร้างแบบนั้นแต่นั่นไม่ใช่อุดมการณ์อิสลาม
อืมอืมซึ่งถ้ามาเข้าพุทธเขาก็มาสร้างสังคมครอบครัวแบบอีกแบบหนึ่งได้ใช่ไหมครับอาจารย์
นะครับ แบบอีกแบบหนึ่งแบบหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เป็นเป็นอำนาจของคุณเป็นสิทธิ์ของคุณ
ความหมายอย่างนี้หรือเปล่าครับ อ่า
อยู่ในประเทศนี้เนี่ยโอเค
อ่า อ่าซึ่งซึ่งทำได้
นะครับคุณทำได้
อันนี้อนุญาตใช่ไหมอาจารย์อืม
เสรีภาพ เป็นเสรีภาพที่คุณเลือกได้
ใช่
ครับ
เช่นเดียวกันถ้าหากว่า
เขาก็ไปยึดอุดมการณ์อีกแบบหนึ่ง
ถ้าเขายึดอุดมการณ์อิสลาม
อืม
ครับ
อืม
และเขารู้ว่าถ้าเขาไปเป็นพุทธเนี่ย คือเขาไปเป็นคริสต์ไปเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่
อืมอืม
มันย่อมขัดแย้งกับอุดมการณ์ที่จะเทิดทูนพระผู้เป็นเจ้า อย่างมีเอกภาพ
อืม
เขาเทิดเขาเลือกที่จะเทิดทูนพระผู้เป็นเจ้า แน่นอนครับเธอก็ต้องย่อมสละที่จะ
อืม
รักกับมนุษย์นั้นเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความรักและการเทิดทูนพระผู้เป็นเจ้ามากกว่า
ครับ
นั้นคุณที่เป็นนั้นคุณก็เลือกของคุณสิ ถ้าคุณไม่อยากเข้ามาเราก็ไปบังคับไม่ได้
อืมอืม
คุณอยากจะ เอ่อเข้ามาก็เราก็ยินดีต้อนรับ
ครับ
นั่นมันเป็นมันเป็นทางเลือกเช่นเดียวกับที่เราจะเลือกว่าเราจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนนั่นแหละทางเลือกมันมีมากมายคนก็เลือกเอา
ครับ
นะครับสมมติแต่ถ้ามีมหาวิทยาลัยเดียว คนก็เลือกไม่ได้
ครับประเด็นนี้ผมว่าค่อนข้างชัดครับอาจารย์ถ้าถ้าจะพูดเชิงลึกลงไปนะครับว่า
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
ในประเด็นเริ่มต้นที่เราพูดใช่ไหมครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับทางวัฒนธรรมทางพุทธแบบผมนะครับกรณีอย่างเงี้ยจะไม่มีข้อกำหนดเรียกร้อง
อืม ครับ อืม
ว่าจะต้องมา เข้าเพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้าใช่ไหมครับเราเชื่อเรื่องธรรมชาติเชื่อเรื่อง
อืม อืม อืม
หลักอริยสัจสี่หรืออะไรรายละเอียดตามตามขั้นตอนของเขาซึ่ง
อืม ครับ
หมายถึงว่ามันเรียกร้องต่อคนสองคนหรือว่าคนอีกที่เป็นผู้หญิงมุสลิมเนี่ยน้อยกว่า อันนี้ความคิดอีกด้านหนึ่งนะครับอาจารย์
ครับ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเข้าศาสนานี้สามารถร่วมกันได้อยู่ร่วมกันได้
อืม ครับ
ในขณะที่ถ้า แบบที่อาจารย์ว่าใช่ไหมครับ
อืมอืม
ครับ
จะสร้างวัฒนธรรมแบบที่สองศาสนาอยู่ร่วมในครอบครัวเดียวไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ใช่ไหมครับซึ่งทางพุทธกับผมไม่ได้มีข้อห้ามว่าว่าไม่ได้
เพราะคำว่าครอบครัวเนี่ย คำว่าครอบครัวนี้มันมีความหมายมากกว่าการที่แค่คนสองคนเนี่ย
สามารถทำได้ อ่า ครับ
อยู่ร่วมกัน
ครับ
หลับนอนมีเพศสัมพันธ์กัน
ครับ
อย่างนั้นไม่ต้องเป็นครอบครัวก็ได้
อืมอืมอืม
แต่คำว่าครอบครัว เนี่ยนะครับที่คนสองคนมาเป็นสามีภรรยากันมีลูกด้วยกันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งซึ่งบางทีคนในโลกสมัยใหม่ที่บูชาวัตถุนิยมเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเพราะเขาแค่มีความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย
อืม ครับ ครับ
มีลูกบางคนมีลูกตั้งสองสามแล้วบอกทัศนะไม่ตรงกันก็แยกทางกันไป
อย่างนั้นครับ
ครับ
ทั้งทั้งที่วัฒนธรรมเดียวกันนะเข้าใจไหมครับ
ครับครับ
และภาษาอะไรคนต่างวัฒนธรรม
อืมอืม
ครับ
ที่มาอยู่ร่วมกัน
อืมฮึ
อืม
อืมฮึ
แล้วมันก็ทำให้เกิดครอบครัวที่อ่อนแอลง
ครับถ้าเขาเป็นความรักที่เข้าถึงความเป็นมนุษยชาตินะครับอาจารย์หมายถึงว่าก้าวข้ามทางวัตถุก้าวข้ามเรื่องทางกายได้แล้วแต่มันเป็นความผูกพันของใจสองดวงจริง
เข้าใจไหมครับ เอ่อ คือถ้าเป็น คือถ้าเป็นคนศาสนาอื่นๆผมคิดว่าไม่มีปัญหาหรอก แต่พอเป็นมุสลิมเนี่ยถ้าตราบใดที่ยังบูชาพระผู้เป็นเจ้าอยู่เราเชื่อเรื่องโลกหน้าจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์
ๆนั่นน่ะสิครับ อืม อืมฮึ
เชื่อในคำบัญญัติของพระองค์ที่บอกว่า ความรักของมนุษย์ นะครับจะยั่งยืนได้ก็ต้องด้วยด้วยมียืนอยู่บนฐานแห่งความรักต่อพระผู้เป็นเจ้า
ครับ ครับ
มนุษย์วันนี้รักพรุ่งนี้ชัง
ครับ
อืม
วันนี้
วันนี้แต่งพรุ่งนี้หย่าก็มี
อ่า
อืมมนุษย์ไม่แน่ไม่นอนครับ
ใช่มันก็เป็นเช่นนั้น
ครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
นั้นคุณจะไปยึดถือสิ่งที่มันไม่มีความมั่นคงแน่นอน
อืมอืม
อารมณ์ความรักที่บอกเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะแต่งงานกันความรักขนาด
อืมอืม
น้ำต้มผักก็ว่าหวาน
ครับ
แต่พอนานไปน้ำตาลเขาว่าขมมันเป็นอย่างนี้
ก็เปลี่ยนได้ ครับอันนี้ปกติครับเป็นได้ทั่วโลกครับ
ถูกต้อง ดังนั้นดังนั้นไอ้นี่นี่แหละคือความเป็นมนุษยชาติที่บอกมันก็เป็นเช่นนี้ความผันแปรแปรเปลี่ยน
เป็นได้เหมือนกันหมดเออ เข้าใจ ครับไม่แน่ไม่นอน อ่า
ครับ
แต่เพราะการยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย นะครับทำให้คุณต้องเกิดความรับผิดชอบ
อืม
สามีจะต้องรับผิดชอบต่อภรรยา
ครับ
คำสั่งสอนที่บอกว่า จะ ถ้าสามีถ้าภรรยาชั่วเนี่ยภรรยาสามีต้องรับผิดชอบด้วยนะ
ครับ
อืม
ภรรยาจะนำชักชักนำสามีลงนรก หรือภรรยาอาจจะพาสามีขึ้นสวรรค์ในโลกหน้า
อืม อืม
ครับ
อืม
ลูกๆที่จะต้องเกิดมาก็จะต้องทำให้รู้จักพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับขณะเดียวกันถ้าหากว่า
ครับ
ลูกๆไม่รู้จักพระผู้เป็นเจ้าพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนให้รู้จักพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย
ครับ
พ่อแม่จะต้องรับผิดชอบ ถูกสอบสวนและต้องถูกลงโทษในโลกหน้า
อืม
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือกรอบของการสร้างครอบครัวสำหรับมุสลิม
ครับ
ครับ
แล้วสมมุติว่ามันไม่มีอย่างนี้ทุกคนเออไปตามใจถือบูชารักรักแท้นะครับไม่เอาศาสนา
อืม
ผมว่า ผมเป็นห่วงพี่น้องศาสนาพุทธ
ครับ
อืม
เพราะแน่นอนครับต่อไปเนี่ย
อืม
พุทธศาสนาเองหลักแก่นของมันจะค่อยๆจางลงไป
อืม
ครับ
ครับครับ
เชื่อเถอะว่าต้องจางลงไปและอาจจะไม่มีแก่นแท้แห่งพุทธศาสนาอยู่ยกเว้นสิ่งที่มันเป็นเปลือกนอกหรือกระพี้ของมันเพราะอะไรครับ
ครับ ครับ
เพราะคนมันไปอย่างไปอย่างอื่นหมดแล้วนะมันไม่มีอะไรที่จะปกป้องคุณจะผลิตคนที่จะเป็นพุทธอย่างแท้จริงขึ้นมาได้ยังไงเพราะครอบครัวของคุณเนี่ย
อืม ครับ
ไม่รู้ว่าพุทธคืออะไร
ครับ
ไอ้นี่มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับน่าจะเบรกที่สอง
ใช่ครับครับ
นะ
นะครับอาจารย์
น่าจะเบรกที่สอง
นะครับ
พุทธมันมีแก่นนะครับเข้าใจ
ครับ
นะครับ
ว่าปัจจุบันอะไรเงี้ยมันก็ถูกท้าทายพลังมันมีกลุ่มหนึ่งนะฮะที่พยายามลุกขึ้นมาเพื่อฟื้นอะไรที่เป็น
ครับ ครับ
อ่า
แก่นแท้ของพุทธ
อ่า
ครับผม
ต้องดูกันในอนาคตว่าพลังของคน
นะครับ
กลุ่มนี้นะครับที่พยายามหาแก่นที่ช่วยสืบสานอุดมการณ์ที่
ครับ
ถูกต้อง
แท้จริงของพุทธให้เป็นยังไงเพื่อ ท้าทายรับรับมือกับความท้าทายของระบบวัตถุนิยมทุนนิยมที่อาจารย์บอก
ถูกต้องนั่นแหละ
ครับ
แบบที่อาจารย์พุทธทาสเคยทำใช่ไหมครับพระหรือว่านักคิดหลายคนหลายทำพยายามทำ
ครับ แต่คงจะต้องเป็น ตอนต่อไปนะครับ
ใช่อาจจะเป็นเบรกที่สอง
ครับ อ่าอ่าตอนต่อไปนะครับ
ครับ
ก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับเป็นการสนทนาประเด็นความรู้ที่ถือได้ว่ามีความเข้มข้นและก็สร้างความเข้าใจได้ดีพอสมควรนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพหุวัฒนธรรมนะครับตามกรอบของอิสลามนะครับและก็ช่วงท้ายนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันในถึงเรื่องของแก่นแท้ของศาสนาอื่นอย่างศาสนาพุทธเป็นอย่างไรแต่น่าเสียดายนะครับช่วงชวนคิดชวนคุยในวันนี้เนี่ยเวลาได้หมดลงแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าในตอนต่อไปนะครับก็คงจะได้นำประเด็นเรื่องนี้ได้มาพูดคุยกันต่อนะครับในช่วงชวนคิดชวนคุยวันนี้ผมชาญวิทย์มาโศกคุณครุศักดิ์สุขช่วยและท่านดรวิสุทธิ์บินลาเตะนะครับก็ต้องอำลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ร่วมค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลามกับสำนักจุฬาราชมนตรีในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์กู๊ดลิฟวิ่งจานดำช่องหนึ่งสามเจ็ดวันจันทร์ถึงพฤหัส ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับชวนคิดชวนคุยการสนทนาประเด็นความรู้ร่วมสมัย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนำเสนอผลงานและกิจกรรมเด่นสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสารธรรมอิสลามโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พบกับรายการถามตอบปัญหาอิสลามในทางสายกลางวิเคราะห์สถานการณ์โลกมุสลิมะวันนี้เปิดโลกการศึกษาเครือข่ายสหกรณ์กิจกรรมสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีเกษตรมุสลิมและมุสลิมรักความสะอาด เติมเต็มกับสาระความรู้อิสลามที่หลากหลาย ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันทางกู๊ดลิฟวิ่งจานดำช่องหนึ่งสามเจ็ดร่วมบริจาคเพื่อการเผยแพร่อิสลามคือการร่วมสร้างความดีตามแนวทางแห่งอัลลอฮ์บริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซีหาดใหญ่ชื่อบัญชีกองทุนการจัดทำรายการโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีเลขที่บัญชี แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก